สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมา สอนวิธีการนะครับใช้งานของเครื่อง Canon นะครับ เป็นรุ่น Canon G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ระหว่าง G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ G สองพัน G สามพัน G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่รุ่นนี้จะมีหน้าจอตัวนี้ครับ เป็นตัวเลขบอกว่าเราจะต้องการ Copy เท่าไหร่กี่อันนะครับ อันนี้เครื่องเราก็ใส่หมึกแล้วก็ test เครื่องอะไรปกตินะครับ เห็นว่าน้ำหมึกในเต็มในสาย ซึ่งขั้นตอนในการเติมหมึก test เครื่องตัวนี้เราก็ มีทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาดูว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ดูที่หน้าเครื่องนะครับ G สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาไฟเขียวติดค้าง มีเลขหนึ่งขึ้น แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งาน นะครับ ตัวนี้ เราจะมาดูว่าการใช้งาน ฟังก์ชันนี้เป็นยังไงนะอย่างสมมติว่าการถ่ายเอกสารนะครับ ถ้าเราจะถ่ายเอกสารนะครับ เราก็เปิด ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ งานที่เราจะถ่ายนะครับนี่ครับ สมมติงานที่เราจะถ่ายเอกสาร วาง นะครับ ชิดลูกศร ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะได้ center ขนาดจะได้ เอ สี่ พอดี ตัวนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ข้างล่างก็เป็น เอ สี่ พอดีนะครับ วางชิดลูกศรนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาลง ตัวนี้คือจำนวนที่เราจะ Copy นะครับ ว่าเราจะเอา อ่า กี่แผ่นนะครับ สมมติว่าเราต้องการ ห้า แล้วก็กดไปเลยครับ ใส่ ห้า ใบ เป็นเลข ห้า แล้วกดทีเดียว นะครับ ถ่ายสีดำก็กด back ถ่ายสีก็กด color นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะ สาธิตให้ดูแผ่นเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการ ออกจากฟังก์ชัน ห้า เรากด stop นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งนะครับ ลองกดสีครับ กดนิดนึงฮะ ทีเดียวครับ อันนี้ถ่ายเอกสารสีนะครับ ส่วนดำก็กด back นะครับ เหมือนกันนะครับ เครื่องก็จะ warm ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการ เลื่อนสแกนเนอร์มาสแกนก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะรอนิดนึงนะครับ การต้องต่อคอมนะครับ แค่เราเสียบปลั๊ก ให้ไฟติดก็สามารถ ถ่ายเอกสารได้แล้วนะครับ ถ่ายเอกสารถ้าเป็นการถ่ายแบบบัตรประชาชนนะครับ อาจจะต้องถ่ายสองรอบนะครับ คือ เราไม่สามารถที่จะ ถ่ายอัตโนมัติได้ เพราะรุ่นนี้จะไม่มีการพิมพ์แบบอัตโนมัตินะฮะ เห็นไหมครับ การถ่ายเอกสารจะได้หมดเดียวนะครับ ไม่ไม่สามารถที่จะตั้งค่าภาพให้สูงขึ้นมาได้นะครับ จะเห็นว่า เวลาถ่ายภาพสีนะครับ จะมีคลื่นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นปกติ เพราะว่าการถ่ายแบบนี้คือการถ่ายโหมดธรรมดา ไม่ใช่การถ่ายโหมดคุณภาพนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเรามองเผินๆก็จะเหมือนว่า ภาพปกติ แต่ถ้าดูดีเทลตรงนี้มันจะมีคลื่นคลื่นอยู่นะครับ อันนี้เป็น ปกติของการถ่ายเอกสารสี เพราะว่า ไม่สามารถที่จะตั้งค่าได้ยกเว้นเราพิมพ์กับคอม ถึงจะตั้งค่าตัวนี้ได้นะครับ ให้ให้ออกมาสวยกว่านี้ได้นะครับ อันนี้เป็นการถ่ายเอกสาร ถ้าสมมุติว่าเป็นเอกสารที่เป็นนามบัตรนะครับ เป็นนามบัตรเราก็สามารถที่จะถ่ายได้ แต่ต้องถ่ายสองครั้งนะฮะ อย่างเช่นเราจะถ่ายเป็นพวกการ์ดนามบัตร หรือว่าบัตรประชาชนนะครับ จะต้องมีการถ่ายหน้าหลังนะครับ อาจจะต้องถ่ายสองครั้งนะครับ อ่า ครั้งแรกเราก็ต้องเปิดฝานะครับ สังเกตดูด้านบนคือฝั่งนี้ ห้ามกลับไปด้านล่างนะครับ นี่ครับตัวหนังสือให้หันมาที่ด้านบน แล้วก็คว่ำลงอย่างนี้ครับ ให้อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้เนี่ยเราจำลองว่าเป็น เอ สี่ ถึงนี่ถึงนี่ เอ สี่ นะครับ คราวนี้เราก็ให้ อันนี้เป็นด้านบนตรงกลาง ตัวนี้เป็น center นะครับ เลื่อนตัวนี้ กะ ตรงนี้ได้ครับว่าตัวนี้เป็น center คือตรงกลาง อันนี้ด้านบน นะครับ ก็คือหนึ่งกระดาษมันก็จะอยู่ด้านบนอย่างนี้ อ่า แล้วก็ปิดลงไป แล้วก็กดได้เลย เราต้องการกี่ copy นะครับ ถ่ายดำหรือสี อันนี้ถ่ายขาวดำ อ่า ดูกัน กดหนึ่งครั้งครับ เครื่องก็จะทำงานปริ้นออกมาแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วเราจะถ่ายด้านหลังโดยใช้แผ่นเดิมเข้าไปอีกนะฮะ อันนี้ก็ถ่ายด้านหน้าออกมา เห็นไหมฮะ อันนี้คือด้านบน มันจะอยู่ส่วนบนของกระดาษ ด้านล่างเราต้องการถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ครับ ให้มาอยู่ตรงนี้ให้ตรงกันนะครับ เราก็ใส่กระดาษแผ่นเดิมโดย หันที่เป็นหัวลงนะครับ ห้ามทำอย่างนี้ นะครับ ให้เอาที่เป็นด้านบนลง นี่ครับ ด้านบนตัวหนังสือ เอาลงนะฮะ อย่ากลับด้าน เอาลงแบบนี้ อ่า หันหน้าที่จะพิมพ์มาหาเรา แล้วก็เอาด้านบนลงไป เสร็จ ด้านหลังนะครับ พลิกกลับ ให้อ่านได้ก็คือให้เป็นด้านบนเหมือนเดิม เมื่อกี้เราถ่ายบนอยู่นี่ กะอีกนิดนึงครับ ด้านหลังก็เอาลงมานิดนึง ให้มันตรง center นะครับ ตรงนี้ นะฮะ อันนี้บนเมื่อกี้นะครับ หลังล่างอยู่นี่ อันนี้เป็น เอ สี่ ถ้าเราต้องการต่ำมากๆก็เอาลงไปอีก อ่า อย่าวางตำแหน่งเดียวกันนะครับถ้าวางตำแหน่งเดียวกันมันจะทับกัน นะครับจะทับกัน วางคนละตำแหน่ง กะว่าตรงกลางแล้วเราก็ปิดลงไป กดอีกทีหนึ่งครับ เครื่องจะดูดเอากระดาษแผ่นเดิมลงไป นะฮะเครื่องจะดูดเอาแผ่นเดิมลงไป นะฮะอันนี้เป็นวิธีการถ่ายบัตรประชาชนการ์ด เห็นไหมครับ มันก็จะได้หน้าและหลัง อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ทับกัน นะครับถ้าเราตรงนี้มันห่างมากเราก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนในต้นฉบับนะครับขึ้นไป นะฮะมันก็จะได้ประมาณนี้ในหนึ่งหน้ากระดาษ ถ่ายสองครั้งนะครับอย่ากลับด้านถ้ากลับด้านตัวนี้มันจะกลับ นะครับซึ่งจะจะไม่ได้นะครับต้องแบบนี้ นะฮะวิธีการถ่ายบัตรนะครับเพราะรุ่นนี้ ไม่ได้พิมพ์สองหน้าอัตโนมัตินะครับต้องกลับเองนะครับวิธีการถ่ายบัตรนะ เอ่อส่วนปุ่มตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม maintenance นะครับการ maintenance ก็จะมีการล้างหัวพิมพ์อ่ะสมมุติว่าเรา ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับแล้วหัวพิมพ์เรา ออกไม่ค่อยดีนะครับเป็นเส้นเป็นรอยนะครับเราจะทำการเทสออกมาดูก่อนว่าหัวพิมพ์ตอนนี้ ของเราเป็นแบบไหนนะครับโดยการกดปุ่มที่เป็นเครื่องมือนะครับหนึ่งครั้ง นะครับกดหนึ่งครั้งนะครับจะมีรูปเครื่องมือขึ้นมาที่หน้าจอ อ่าแบบนี้ครับ แล้วก็กด start เลยอ่า start black หรือ color ก็ได้กด start นะครับ อ่าอันนี้รอสักครู่เครื่องจะทำการ test หัวพิมพ์ออกมานะครับ ว่าหัวพิมพ์ของเราตอนนี้เป็นแบบไหนนะครับคุณภาพดีไหม นะครับ อ่า test ออกมาได้แบบนี้ ถ้าตามแบบนี้คือคุณภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีริ้วรอยสีดำจะเป็นตาข่ายแบบนี้เต็มไม่มี ช่องไหนที่หายไป สีก็จะเต็มทุกสีแต่ถ้าหากว่าเรา test แล้ว มันไม่ได้ตามนี้คือสีมันเป็นเส้น นะครับสีมันไม่สม่ำเสมอนะฮะเราต้องทำการล้างนะครับอันนี้การล้างเนี่ยสามารถล้างผ่านหน้าเครื่องได้เลยนะครับโดยการกดปุ่มเครื่องมือเดิมนะครับกดหนึ่งครั้งให้มีรูปเครื่องมือขึ้นมา แล้วกดเครื่องหมายบวกนะครับสามที กดสองทีนะครับให้ขึ้นเลขสามนะ อ่าตรงนี้ครับ อ่าเลขสองเนี่ยเลขสองนี่ก็เป็นการล้างเหมือนกัน แต่ล้างธรรมดานะครับย้ำนะครับเลขหนึ่ง คือการ test นะครับ test หัวพิมพ์ เลขสองคือการล้างแต่ล้างธรรมดาเลขสามคือการล้างแบบสูง นะครับคือการล้างแบบสูงนะครับ พอเรากดเลขสามปุ๊บเราก็กดสตาร์ทเลย นะครับเครื่องก็จะทำงานทำการล้างหัว อ่าช่วงนี้ก็จะรอรอจนเครื่องทำงานไปจนเสร็จ แนะนำวิธีการล้างนะครับอย่าล้างหัวพิมพ์บ่อยถ้าไม่จำเป็นอย่าล้าง นะครับเพราะการล้างหัวพิมพ์คือการดูดหมึกทิ้งนะครับการดูดหมึกทิ้งจะมีข้อเสียหนึ่งเราจะเปลืองหมึกด้านหน้า มันจะลดลงเร็ว นะฮะพอเราล้างปุ๊บหมึกมันจะลดลงเร็วกว่าปกติกว่าการพิมพ์ สองก็คือ ซับหมึกของตัวเครื่องจะเต็มเร็ว นะครับ ลูกค้าบางคนใช้เสร็จล้างใช้เสร็จล้างคิดว่าใช้เสร็จแล้วจะล้างทำความสะอาดคือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือว่า ไม่จำเป็นไม่ต้องล้างถ้าเครื่องพิมพ์ปกติอยู่ก็ไม่ต้องล้างยกเว้นพิมพ์ออกมาแล้วไม่ดีเป็นเส้นเป็นรอยหรือเปิดดูแล้วมีอากาศอยู่ในท่อของตัวเครื่องอันนี้ก็ทำความสะอาดได้ แต่ถ้าหากเราใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับอาทิตย์หนึ่ง สองถึงสาม ครั้ง โอกาสที่จะมีอากาศในสายก็น้อยนะครับยกเว้นเราทิ้งเครื่องไว้นาน หลายเดือนไอ้นั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของอากาศเข้าไปในท่อนะครับ ตามมานะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ใช้งานบ่อยๆนะครับใช้งานบ่อยๆมันปริ้นให้ครบทุกสี นะครับก็จะใช้งานได้นานเพราะรุ่นพวกนี้ หัวพิมพ์จะพิมพ์ได้ หนึ่งหมื่น แผ่นนะครับจะไม่ต้องเปลี่ยนตลับบ่อยนะครับเพราะเป็นแท่งสำเร็จรูปนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของ อ่าการใช้งานนะครับ อันนี้เครื่องก็จะวอร์มไปก่อนนะครับเพราะว่าเราสั่งคลีนนิ่งเมื่อสักครู่ นะครับ จะรอนานหน่อยนะครับถ้าเป็นล้างแบบคุณภาพสูงนะครับ อ่า ครับ เครื่องที่พร้อมใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับเราล้างหัวพิมพ์เสร็จก็จะขึ้นเลขหนึ่งอย่างนี้ปกติ นะครับ วิธีการในการเปิดใช้งานนะครับวิธีการเติมหมึกแล้วก็วิธีการ เอ่อ maintenance อะไรพวกนี้ก็จะมีคลิปให้ดูอยู่แล้วนะครับอ่า ก็ ลองทำดูครับ